สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวลูกชาวนาพาพี่พาน้องเข้าครัว ไปแกงเห็ดพี่น้อง เบิ่งมาชมกันเลยพี่น้อง เข้ามาครัว นี่พี่น้อง เห็ดล้างแล้วเรียบร้อย นี่กะสิได้มาแกงเห็ดอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นล้างเห็ดไว้เลย เข้ามาพอดีสิแกงเห็ด ยังนี่ปู นี่ปูพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอาใส่ตอนมา ถืกตอนมา อ้ายเอามา แกงเห็ด นี่เนาะพี่น้อง แกงเห็ดตำบักพริกพี่น้อง นี่ย่างกะปูพี่น้องกับแมงดา
ย่างกะปูแมงดาตัวหนึ่ง
แมงดาตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ ฮ้อน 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 สุกยัง ฮะ ยังบ่ได้สุกบ่ สุกแล้ว ตอนนี้แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด นี่เนาะพี่น้อง โอ้ นี่กะจี่แล้วล่ะพี่น้อง กะปูกะออกมัน มันมีแต่ออกมันๆ นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่
นี่
ก้อยจี่
นี่ นี่
เฮ้ย จี่นะ จับบ่ เอา มื้อนี้
เห็นเฮาสิแกะอยู่ทุกคน
สุดแล้ว
แกงเห็ดพี่น้อง เข้าครัวยามแลง นี่พี่น้องมาเด้อ มาชมมากินนำกันเด้อพี่น้อง
ผู้มือกล้องค่ะ
ตักแกงเห็ดไปกินข้าว แกงเห็ดยามแลง เห็ดก็ได้หน่อยเดียวพี่น้อง
กะปูมันคือสิหลาย
เห็ดหน่อยหนึ่ง เห็ดสะลวนวุ่นวายกับคนละแผนกเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้อง นี่ไปกินนี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง แล้วเรียบร้อย ไปกินนำกันเนาะพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน พ่อแม่อาป้าลุง พี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องมากินเด้อ นี่เนาะพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน
แจ่วแมงดา
แจ่วแมงดา แล้วกะมีแจ่วแมงดา มีซั่วไก่พี่น้อง แล้วกะมีแกงเห็ดเนาะ กับข้าวอาหารแลง กับข้าวแลงพี่น้อง นี่เป็นอาหารแลง แกงเห็ด แกงเห็ด แซ่บบ่พี่น้อง เออ เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พ่อลาวกินฮ่วมมื้อนี้ ຫອມລູກ ແຊບເນາະ ກໍເລີຍເບິ່ງໝາກສະໄຫຼເນາະ ກະປົ່ນ.
ນາຍແມ່ບໍ່ຢາກແກງເຫັດກິນ
ແລ້ວ
ກິນລະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ພີ່ນ້ອງ ປົ່ນແມງດາກັບກະປູນາໃສ່ກັນພີ່ນ້ອງ.
ແກງ
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ
ມາສ້າງແລ້ວຂໍ
ແຊບພີ່ນ້ອງ ແກງເຫັດ.
ກິນມື້ບວດລູກ.
ກິນພໍ່ແມ່ເອື້ອຍ ກັບທອງຄຳເນາະ. ອາຫານບ້ານນອກຂອງນາກໍແຊບສຸດຍອດ ນຳແກງເຫັດ ປົ່ນແມງດາພີ່ນ້ອງ ປົ່ນປູນາ. ບໍ່ຄ່ອຍແຈ້ງປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປົ່ນແມງດາຍັງຫຼາຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຈາວນ້ຳຕະຫຼອດ. ກໍຈະຈາວມັນຢາກຊິເຄັມໆດອກ.
ມີແຕ່ເອົາລົງ ຕູມເນາະ ນ້ອງຫັນເນາະ.